บ่ได้ซื้อรถใหม่บ่คือเขาบ่
ก็ มันน่ะสายบุญมันน่ะสายบุญไปแต่มันเลย
อืม
บักบักอันนี้บักสายบุญ ไปขอให้เจ็บเดียว
แม่นลาว
ไปกวนเอากันตาย
มันบางคนก็มักกินมักเล่นมักหัวบางคนก็มักทานเนาะ
อืม
แข็งแรง ไปก่อนนะคะคุณยายไป
มันเพลงเขาซื้อกล่อง
อืม
เดนนะซื้อกล่องนะ
ซื้ออยู่ไส
เอาเราลงฟรีบอก ลงฟรี
ปลาอีหยังเฮ้ยระยาย
อืม
อีปลาหยังที่มันโดดคือเมื่อวานนี่
อ่า เป็นปลา
ขาวๆเออปลาหลังแข็งปลาหัวแข็งค่ะแล้วก็
แข็ง หัวแข็ง
ปลาทูน่าค่ะปลาทูน่าก็ได้ค่ะ คือบ่คือกันฮะ
เอามันบ่คือ
พวกคอยจนว่าโอ้ยอิจฉา ตะโกยเด้ไปลูกเขาเป็นคนขนาดไป พ่อใหญ่คอย
เขา เงินหมื่นบริชนเลย
อืม
ว่าอุ้ยแม่เอ้ยเจ้ามีเงินแล้วคอยบ่โอนให้
บ่เกี่ยวเลยเนาะ ส่วนตัวหันของส่วนตัวหันเนาะยายเนาะ เคยให้ก็เคยให้
เปิดโยเท่า
เออ
คำก็เปิดเสมอ แล้วเนอะไอ้นวดก็ช่วยไปละโอนละ
เออ
พันห้า บริเกียวแล้วไปเอิ้นไม่เบิ่นไปละหมื่นจึงว่าไม่ช่วยมันไม่ใช่คนละเรื่องเลย
มันคนละเรื่องเลยเงินเดือนคือเงินเดือนเลยยาย
เงินเดือนเขาสิให้
อืม
ให้ ปันเห็นในคิดอยู่เป็นอะไรพิการ
อันลูกเขาอันนี้ลูกค่อยเถอะปะ ที่ไปสมอ
ว่าแม่เขาพิการเนาะ
เออ
ไปที่ซื้อกิน เยี่ยมสิเลย
เยี่ยมด้วยนะ
เยี่ยมได้
เยี่ยมเยี่ยม ระโบจนโอ้เลยระโบเฮีย จนโอ้
เยี่ยมเลย
น้อยใจเนาะ ปันกว่านึงกว่าช่วยอาหารสาวแรงสาวแรงหรือบอกว่านะยาย
จะยิงไหนไปปูดเลย
เออให้มาเนี่ยท้อแดดออกละ ได้
ยกเขาเลย
ได้ตัวใหญ่โตสองโตนี่ก็เมื่อเนาะยายเนาะ
ปั่นที่เขาที่เกาะเขาเลย
อืม
ตอนบ่าย กูโยน
เออ
อืม อย่าทำเป็นเล่นนะเฮ้ย เออ
อืมให้ได้ได้ให้มาได้เนาะ
เอออย่าทำเป็นเล่นเลย แดดออกเลยสิเมื่อกินข้าวลงเกี่ยวข้าวได้ หมากจักน้อยว่าได้กู้ได้ ได้เชื่อละสองสอบสามสอบกำบัดได้
อืม
นั่นแหละวะ
แม่นน่ะ
หอบปืนหอบแม่ใส่ต้นหมอกต้นไม้มาให้
ให้มันทันแดดทันยังนี่แล้วยายเอ้ยแดดออกมาเลย
อืมมันทำแดดมันแดดนี่แล้วก็ว่าวันที่สามแล้วอุ่นใจโลดที่
แล้วเลยบ่บ่มีเลยบ่บัดนี้
อืม หนาววันนี้เปเบา
อืมอืม
ชาวบอกว่าหนาวเลยที่ยายไปลูกสุดท้ายเลย
หนาวก็หนาวให้มันหนาวบัดนี้เอ้า
แต่สู้ เกาะเขา มาที่ได้เขากินเสียบๆนี่ อย่าแต่เขาเลยเขาดำไปจ้า คอยที่สร้างเกี้ยว
ได้สีจากเทื่อละ
ที่ไหน
เข้าใหม่
ย่างย่างชี้ยังที่มีเวลาจะหอมบัตรมาให้
โอ้แม่บ่แม่นเป็นเดือนแล้วบ่เจ้าตีเขาบ่ เจ้ากูเจ้าเกี่ยว
มีเขาใช้เลยเกี่ยวขึ้นเมื่อใบทอง
แต่แต่กลางเดือนวางหันบ่แม่นบ่
โบนี่เฮ้ย โอ้สองสามบาทที่เช่าที่คุณครูเอ้ย
อืม
เจ็บปวดขาเลยได้ กระบุเป็นแบบที่ลูกบังคาในซ้ายสุด
แดงหมด
เอง
ว่าบ่ได้เนาะยายเนาะได้บ่ได้เนาะ
โจรสมองกว่าสะดุ้งกว่าเอียโจรสะดุ้งเลย เออเสร็จแล้ว ไม่ย่างร่วงกี่
บ่เราสิขี่น้ำเจ้าอยู่บ่เราให้เจ้าขี่เมื่อเลย
บอให้คนขี่เมื่อคนเดียว
โอ้เราสิแบกไม้ลัดธง
อืม
แบกไม้ลัดธงเลย
ขี่เมื่อสักก้อนเนี่ยคุณครูเอ้ย
เออ เมื่อก็เมื่อนะยาย
ปั่นกินเขากินน้ำคนที่ลงไปเกาะแต่เช้านะแค่มันแดดแล้วเฮาหูจักอยู่
เออ แม่นนะ แม่นเจ้านะยายเอ้ย
อืมเขาเกาะแต่เช้ามันก็คือคือตื่นกัน
อืม บ่มานค่ะมันนี่หาวันพระพี่น้องเอ้ย
วัดพระวัดพระป่าบริเวณเลย บ่มีคนลงเลย
มานแต่มา มานแต่มาเช้าน้อยๆเนาะ
จ้ะ
พอได้ปิ้งอยู่ดอกพอได้เจียวได้ปิ้งอยู่
ไม่เป็นวันพระมือพระเจ้างด
เมื่อเช้าเราลืมบ่สันคือให้
โอ้มีเจ้านี่ก็ลืมให้กันคนนั้นนะ
เพิ่นลืมเนาะ
เออเจ้าบ่ลงบ่มือคือกันบ่ลงที่เก่งได้ไปได้
บ่บ่แม่นลืม พระหันลืมบ่คือให้ปลาเจ้าเมื่อเช้านี่
อืม
ยกให้ยาย โอ้ฮ่าๆได้อยู่ค่ะ
ในพ่อปิ้งอยู่จ้าอืมอืม
ได้พอปิ้งอยู่
มันทำบ่ได้คือคู่มือ
อืมคู่มือสำนี้ได้สองโลสามโลเลยเนาะยายเนาะ
แมน
เพราะปกติสำนี้เขาเมื่อเลยเด้
บาทละ สี่ตัวห้าตัวบาทละสิบอย่างนี้
แม่น
มาเป็นหมู่
นี่ค่ะบรรยากาศ
อันนี้บ่เห็นเอาปลาชวบเลย
บ่เห็นเงียบจำศีลเนาะ
จำกินนะจำกิน
เพิ่นจำศีล
จมเขาจะว่าแล้ววันพระบ่ต้องไปเลยเขาว่า
เออ
ต้องไปจุกกันโมเลยนะเลยเหมาะ
เออ
มันก็เซ็งก็เซ็งก็เซ็งรอบ บ่ายนี่
ระบายแล้วเศร้าศีลบ่
อืม
มันเป็นวันใหม่บ่สิเป็นวันใหม่หั่นบ่
แล้วเขาอยู่ไปไปไม่รู้ของเจ้าเขาอยู่บนของเรา
ยายดุมระบ่ตึกเลยอยู่นี่เนาะ
เออเราไปอยู่ที่นี่
ไปบ่ หันเด
จะไปทำอะไรเนาะ
เออ ได้อยู่ค่ะ ว่าแต่วันพระวันพระเพิ่นก็ให้อยู่ ได้อยู่ พอสมองปะ
เอาหมดเลย
จัก
จะมองไป
อืมมองไปใส่ได้เนาะ หมดสมองบ่ได้จับหยังเลยปะ มี
เอาก็มีแต่แก่เนาะเงินหมื่นเนาะ
อืม เงินดิจิมอน
อืม
มีหมด
ขอไปซื้อ วันนี้ได้นมมาไหม ได้ พี่โมจะไปเอา ค่ะ
ในก็ไตเลยบ่บ่บ่แล้วเลยเนาะยายเนาะ ลาวลาวบางนิดหน่อยบ่
อืม
โซ่เด้
โซ่ก็ได้เป็นบางคำ
เพราะเขาเว้าโซ่ใส่เอาปลายก็ปลายใหญ่แท้
อืมอืมอืม
เออ มันก็มีแต่ปลาใหญ่ปัวปัวอยู่
เออเบิ่นแล้วอดุมนะเกีย
อืม เจียนเขาแข็งแรง
เปิดตังดี เปิดเล่น
มัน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 ท้อสิเมื่อแล
เอ้
ว
อที่เมื่อเลยเด้อเมื่อพักผ่อนเกี่ยวเขาเด้อ
สิล่างสะดุ้งแล้วเด้อ บ่มาในลีวันพระวันเจ้านี่พี่น้องเอ้ย
เออมันได้อยู่จะยามได้จังได มันบ่คือ ก่อนจู คนยิง
ได้ไหม รู้เลยเหรอ อ่าน ว่าสิเมื่อเห็นบ่
จะยามเลยจังสิได้วันนี้เลยวันพระ เป็นให้
มัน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 
ได้กี่บาทคือกันเลย แต่ว่ามันกินมันกิน
อ้าว
หนึ่งแล้ว
น่าเห็นบ่
นั่นไม่ได้ก็หนึ่งแล้ว
ว่าสิ อ้าวคนดีดสูงแถวบ้านนี้
อืม ปลาตัวละห้าขีดถุนนี่
<laughs> เออ อีหยังมือหันอีวินให้กับบ่ได้เสีย น้ำหมอตุ่มฮะ หมออยู่อีกข้างกระลุงหันเป็นหมอของไผฮะ
หมอซื้อจังเลยจ้ะ หมอโรงพยาบาลให้นี่ละ
เด็กน้อยบ่ผู้ใหญ่
มันยังน้อยอยู่บ่หมอตุ้ม
ได้แหละได้เงินทะเบียนเข้านี่ไปแล้วบ่คอยเดือนพฤศจิกนี่ ไปหาซื้อเสื้อจำนำใส่เสื้อแขนยาวมัน
จองเครือ จะใส่ปีกย่ามมันน่ะ
อืม
แต่ว่าหันน่ะ
อยู่วัด ป่าสันติมันก็คือหั่นคือกันเห็ดก็ดีนะเขาก็เลาะคือกันได้ไซโอได้
เออ เออเขาก็เลาะเขาก็ใส่
อืม
กับเก้าบาทที่จริงน่ะเขาก็ใส่ได้แต่ว่ามันน่ะ